โยโยโย สวัสดีครับคนดูผมมันก็ตอนในตอนนี้นะครับผม ผมก็ปัญญาอ่อนหนึ่งวันนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีคลิปจะลงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในการ Auto-Tune นะครับผมนะ คลิปคลิปนี้ผมก็ไปเจอแอปหนึ่งแอปหนึ่งมา ผมชื่อว่าแอปทูนมีนะครับผมจูนมีนะ คือแอปนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายผมอะไรทั้งสิ้นทั้งนั้นนะผมก็คือ คือคือผมเห็นแอปแอปนี้มันกวนตีนดีครับผมนะ เออ โอเคผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยสำหรับวันนี้ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม เย้ยังโอ motherfucker หายใจไม่ออก อย่าลืมติดตามด้วยละกัน พวกคนดูที่น่ารักครับ สวัสดีครับ